กำลังเข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วครับ ขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้เข้าก่อนเวลานะครับ เมื่อถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ เข้าก่อนเวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ ขบวนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ เปิดไฟมาเลยนะครับกำลังจะพ้นโค้งบ้านโป่งแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับทำขบวนด้วยหัวรถจักร QSY นะครับ number อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเสียงหวีดนะครับ นี่เป็นบริเวณสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ มาแล้วครับขบวนด่วนที่ 84 นะครับทำขบวนโดย QSY 5226 นะครับ โอ้ยต้องเสริมปรับอากาศเลยนะครับแรงมากๆนะครับ ขบวนนี้เข้าก่อนเวลานะครับ ถึงสถานีบ้านโป่งนี้เข้าก่อนเวลาเกือบ 20 นาทีเลยทีเดียวนะครับ ต้องจอดรอเวลาออกนะครับ 7:40 น.นะครับกำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ